สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ซ่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย
กินไหมลูก กินไหมข้าว
สังเกตพี่น้องเอ้ย
สาวอินน่ะบ่ได้อยู่นำไผเด้อพี่น้อง อยู่กับ
น
างนั้นบ่มีหมู่
มื้อคืนก็เอาหนูมาให้ได้แม่มันน่ะ คืนนี้ลูกมาเอาบ่ทันค่ะ สองสามเทื่อมาแม่ลูกมันกิน
เฮาก็บ่ได้มาตั้งแต่เหิงแหละ พอช่วงเกี่ยวข้าวก็พอเกี่ยวข้าว
สามโตพุ่นหนู
อันหยังอันนี้เขาจะเอาหยังสาน สาน
เอาหยังวะ กบก็ได้
กบ
มาผัดเอากบมาให้ มาให้ก็พอดีเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตำหมากถั่วสี่หน่วย ต้มหอย จักสิเบิดบ่เบิด บ่ทรงสิเบิด
เขาเจ้าป้าคืองมไว แต่คือได้หอยเต็มกระถัง ผู้งมนำกันน่ะ
บ่
จับเอาแต่กุ้ง มันบ่ได้จับแต่กุ้งนี่น่ะ
มาเพราะว่าลูกเต้าก็บ่ได้อยู่นำพี่น้อง
อยู่คนเดียวพี่น้องเอ้ย
อยู่คนเดียว
กินข้าวกินคนเดียว
กินข้าวก็กินคนเดียว แน่หมู่อยู่
เต็มบ่ติ๊บหนึ่งข้าว
เอานึ่งข้าวถ้วยเดียว
แล้วเอานึ่งแต่เช้าเต็มบ่ติ๊บ
ข้าวก็นึ่งเทื่อเดียวแต่เช้าแล้วแล้วเลย
ไม่เต็มแล้ว เต็มอยู่
แล้วจัง
อุ่นได้ 3 มื้อพุ้นแหละ
บ่ ก็เรียกว่าเต็มหั่นได้จึงกินเบิดผู้เดียวเพิ่นสิว่า
มาเด้อทางนอกก่อน
เพิ่นนั้นเลี้ยงแมวสามโต เลี้ยงหมาโตหนึ่ง หมาน่ะพอได้เห่า แมวพอเป็นหมู่ นอนกับหมู่นี่แหละ นอนกับแมว
ลูกเนาะ เอิ้นลูกเอ้ย
อันลูกเพิ่น
โอ้ย
ลูก
อาจจะบ่ได้นั่งลงพี่น้อง
ไปนั่งแมวเขาตาย เพิ่นสิไปโทษซะแหละ อันลูกเพิ่นน่ะก็ไปอยู่อัน
นำย่า
ไปอยู่นำย่า ย่าน่ะมีทุกอย่าง มีไฟฟ้าเนาะ มีโทรทัศน์ มีตู้เย็น มีหมู่ เด็กน้อย
เนาะ เด็กน้อยก็มีหมู่ แล้วก็มีโทรทัศน์เบิ่ง
แล้วไปอยู่นำย่า กินอยู่นำย่า
แม่น
เฮาก็ได้ยินแต่แม่มีเว้าสู่ฟัง เฮาก็เลย เออ มื้อนี้ก็เลย
ปกติเนาะ เด็กน้อยก็มีหม่องไสหม่องว่ามีโทรทัศน์เบิ่ง แล้วก็เด็กน้อยเขาก็ไปหั้นนะ
มื้อนี้ก็เลยชวนแม่มีมาเบิ่งว่าเป็นแม่นบ่ว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียว มาเห็นก็อยู่ผู้เดียวอีหลี เพิ่นก็อยู่ผู้เดียว
ถามได้ไปก็บ่ย้านบ่ คือว่าฝันเห็นนะ ฝันเห็นแล้วขอนอนนำ นอนได้ตายสิไปนอนนำ
เออ ผัวนะ
หนวดเต็มมาเลย
เออ เพิ่นฝันเห็นผัว
เฮ้ย ยับเข้ามาได้ว่ะ ตายเป็นผีสิไปนอนนำเมียว่ะ
เออ
พอเป็นเมื่อมันชิน
ฮู้เมื่อมาก็บ่ได้ย้าน
ฮู้เมื่อมาแล้ว นี่แต่เสียงแมวไล่ก็ได้กระถึก มันอยากกินหนูนำแม่มัน
เอาไฟนี่ก็บ่ได้มอด
มันจะมอดมื้อเช้าแล้ว
เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่น
เมื่อคืน 6 โมงแล้วก็มอด
ผัวนางอยากมานอนนำว่าซั่น อากู
เพิ่นฝันเห็นผัวเพิ่น
เพิ่นบอกเลยว่าอย่ามานอนได๋ ต่างคนต่างอยู่เลยเพิ่นว่า
แม่น
ถาม เฮ้ย เจ้าคือบ่มาใส่บาตรให้กูกินแหน่ ข้อยหิวข้าว พอว่าเมียก็นอนตื่นสายว่ะ ตอบเด้อ อดเอาว่ะ จะบ่ได้กินอยู่ว่ะ จองคุยเยอะ
กะเมือ วันศีลน่ะกะเมือ เพิ่นการใส่บาตร
บ่ได้จองของพันเถื่อได้
เออ
เอาบ่ได้เมือบ้านนี่
เขาบ่ได้เมือใส่บาตรจักเทื่อใช่ไหม
เมือ
บ่
เออ ก็เมือนี่
เมือแต่เหิงแล้ว
นั่นเขาเจ้าเมือ
แม่น
นี่นะ มันกินมาสองมื้อ ค่อยไปเมือ
บ่ตินางเนาะ ว่าตื่น เพื่อตื่นมาเพื่อสิย่างฮอดพู้น พี่น้องเอ้ย
ย่างฮอดวัดเนาะ
แม่น
ย่างพี่น้อง
นางบ่มีรถเนาะ นางบ่มีรถก็เลยเพื่อสิย่างฮอด บ่ตินางเนาะ
แม่น
ลางเทื่อก็เทื่อตื่นสายมา เพื่อไปหากินหาอยาก เทื่ออิดเมื่อยก็นอนตื่นสายบ่ตินั่นแหละ
สายแล้วอะ
แม่น นอนตื่นสายผัดฮู้เมื่อมาเพื่อนึ่งข้าว เพื่อเพิ่นสิย่างฮอด
ย่างพี่น้อง ย่างเมือวัดนั่นมันบ่แม่นของใกล้
แม่นพี่น้อง
2-3 กิโลพู้นว่าจะ
ก็คือ <coughs> เพื่อสิไปฮอดก็สาย
ย่านได้ บัดกินก็บ่อยากเมือได้ย่าน
เนาะ โควิด
แม่น
แม่น
แล้วก็บ้านใหญ่เขาเจ้าติดก็ย่าน
แม่นพี่น้อง
ลูกก็หยุด หยุดตั้งแต่มื้อนั้นได้ ลูกก็บ่ได้มาโรงเรียน
หยุดคือกันหั่นแหละ
หยุดคือกันแหละพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่ต้องเมือนะห้ำว่า เพิ่นเมือเลย ย่านเด้อว่ะ แต่แพทย์เขาเจ้ายังบอกได้ ชุดนั้นพายายไปหาหมอแล้วว่า ซักยากับมันป้องกันแล้วว่ะ แพทย์เขาเจ้าว่า
ก็มันติดง่ายคือว่านะ บางคนก็ว่าติดง่าย แฮงเต็กคันผู้ใดเป็นโรคแฮงไว
มันติดไวเนาะ
แม่น
มันติดไว คือเฮานี่ โอ้ย วัคซีนก็บ่ได้ฉีด ฉีดบ่สาวอิน
ข่อยสองเข็มนี่ได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่ง
ไป แม่นไปพร้อมมื้อเดียวกันบ่
ข่อย
ไปซักนะ
มื้อนั้นข่อยไปกับพ่ออาจารย์ พ่ออาจารย์
เข็มที่ 1 น่ะนะ เข็มที่ 1 ไว้
เข็มที่อันตะบิดหั้นก็ข่อยย่างเมือผู้เดียวก็ออกแต่จังหัน ข่อยก็ย่างไป
ย่างไปซัก
ไปซักพุ้นละ
ปาดพี่น้องเอ้ย
ย่างฮอดบ่สีสว่างน่ะ
ย่างไปแล้วก็สะพองก็ลากไป ไปพอ
เออ แบบว่าไปเลย
มาแล้วก็มานำอัน
ก็คิดว่าสิย่างไปนั่นแหละ แต่ว่าเห็นเขาเห็นแล้วเขาก็ซ้อนไปนำ
แม่นเนาะ
ซ้อนไปซ้อนมาหั่นแหละ
เขาเจ้าเห็นเขาก็เลยซ้อนไปนำ
เพราะนางบ่มีรถ
พามาก็เขาเจ้าเซาะลากมาแต่โรงหมอพุ้นแหละ เราไปลงเถียงนา
จักเขาสิถิ่มไว้ในไสก็แล้วแต่เขาเลย ฮอดไสก็อย่า
พอมาแล้วก็ลงนากองได้ประจำ ตอนนั้นน่ะ หว่างใดนี่ว่าสิลากอัดช้างก็เขาอารมณ์ มีแต่ผู้ใหญ่บ่ได้
มันตายตายเลยล่ะบ่
อันอาแม่ว่า นางเจ้าจะปา ข้อยสิเว้าหยอกพี่อ้ายเพิ่นว่า อันผัวฉันน่ะเด้ พี่อ้าย พี่อ้าย เจ้าคือเจ้าเมียจะไปนำ เอาป้าติไป เอาป้าได้ไป อัดช้างแล้วนะเพิ่นว่า บ่ย่าน
แม่มีน่ะไปซักบ่ได้
ไปแล้วเมื่อย
ไปแล้วเมื่อย เขาตรวจความดัน ความดันสูงน่ะซักบ่ได้ สองเทื่อสามเทื่อ
ข้อยไปแล้วเขากวดเบิ่ง ตรงๆ เขาบ่ได้ขึ้นเด้ ตอนนั้นน่ะ ตอนน้องอ้ำว่าไปขอจากแพทย์นั่นว่าไปซักนั่น ตรงๆ ก็ขึ้นตอนนั้นน่ะ บอกพี่โทรไปหาอยู่นาเพิ่นเด้
เว้าเรื่องซักอันยาโควิด
อ้าว ก็ไปซักครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ข้อยย่านเข็ม บาดนี้เจ้าหัวขวัญข้อยคดคือเต่านี่
พี่น้อง แนวอื่นบ่ย่าน ย่านเข็ม
ย่านเข็ม ย่านเข็มหยังเกาะ เข็มซักยานะ
เออ ย่านเข็มซักยา
พี่น้องเอ้ย แบบหยังบ่ย่านนะ
บ่ย่านนะ เออ ย่านแต่เข็มอย่างเดียว บาดนี้เจ้าบ่เคยซักยา ว่าบ่เคยไปหาหมอ แล้วว่านี่แหละมาครั้งแรกแล้วหมอตัวนี้ดักเห็น หัวขวัญก็
พี่น้องเอ้ย แนวอื่นนางบ่ย่าน ย่านเข็มซักยาว่าซั่น ปาดโธ่
เบิ่งนางกินข้าวหั้นนะพี่น้อง บ่เบิดดอก อิหยังกะนี่
มันได้ตำถั่ว มันได้มื้อเช้ากินต่อ
หึ มื้อเช้ากินต่อ
เออ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ต้มหอยกับมื้อเช้ากินต่อ
มื้อเช้ากินต่อ
นึ่งแต่ข้าวหั้นแหละ ข้าวก็ถ้วยนี่แหละ ส่ำถ้วยนี่แหละพี่น้อง ถ้วยเพิ่นกินนี่แหละ
ถ้วยนี่บ่
บ่เบิด
แต่มื้อเช้ากินต่อว่าซั่น
ถือว่าแหละ กิน
ถั่วเนาะ
กินผู้เดียว
แม่นเนาะ
ลูกกับเฮาบ่ได้มาใกล้ซ้ำ มีหมู่มีคู่อยู่พุ้น กินอยู่พุ้นเลย
แม่น
มาบัดนี้น่ะนางได้เฮือนครัวเด้พี่น้อง เฮือนครัวนางกะดิ กะสิประมาณนี้ ผ้าตั้งอ้อมพี่น้อง ข้างนี้กะแยง แยงลานซ้ำบ่จักนี่นะ
เอาเข้ามายังคุนี่
เอาแยงลาน คุหมากหอย
โอ้ คุหมากหอย
คุหมากหอยเพิ่น
เพิ่นไปงมหอย
อันนี้กะแยงลาน มาขังลมขังฝน อันนี้ก็เป็นผ้าตั้ง ถ้าไฟฟงใส่ถือว่าซอดไปเลย นี่แหละสภาพของสาวอินเพิ่น กะเฮือนครัวกะมุงเรียบร้อยพี่น้อง จ้างเท่าใดมุงนี่นะสาวอิน
1,500
เออ จ้าง 1,500 พี่น้อง
อยู่โค้งมุงหลังคาพี่น้อง จ้าง 1,500
สังกะสีไผใส่ให้ โอ้ สังกะสีคือยาวแท้
แค่ยาว
นี่สังกะสี เออ ยาวเลย
บ่ยาวเขา
12 ฟุตบ่
ไปเบิ่งเขาตัดน่ะ มันเพียงกระบอกหางมันน่ะ ไปเบิ่ง
เอ้า
ตัวสั้นตัวยาว ตัวสั้นตัวยาว
เออ อันนี้คือครัวของนางพี่น้อง ครัวของเพิ่น
ไว้ได้ใช้บัดนี้นะกิน แมวบ่กินบ่
อันนั้น เอามันกินแล้วมันอยาก
บ่
นางอยู่กินกับแมวนะบ่
อยู่กับหมากับแมว
อยู่กินกับหมากับแมวไปเลย เฮือนครัวนางก็สิประมาณนี้ กระสอบกระเสิบนางก็มานิบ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 ใส่ เพราะว่าช่วงอัน 2-3 มื้อที่ผ่านมานะมันลมแฮงดี แต่มื้อวานนี่กับมื้อนี้นะลม บ่มีลมพี่น้อง แดดฮ้อน <coughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย นางจริงๆ นางก็อยากได้เงินมาเฮ็ดอันนั้นแหละ เฮ็ดดินบล็อกดินแบล็กนั่นแหละ ก่อขึ้นไปหั่นแหละ
อันที่เงินผู้ใหญ่ใจดีฝากมาให้ตะกี้เนาะ นางก็ได้ส่ำนี้นะ
ก็เงินผู้ใหญ่ใจดี
คนเอามาเติม อันนี้ก็
แม่น
ก็ใช้เงินก็ถืกเลข 1,000 กีบ
ถือว่าได้ใช้เงินก็มันก็บ่ค่อยได้ใช้หยังเนาะอิน
แม่น
เพราะว่า
คิดว่า
ค่าฟืนค่าไฟ
บ่ได้ใช้ก็จะได้เฮือนไผนะพี่น้องเอ้ย คนนางว่าประหยัดเงินแด่
คือใช้บ่มีผู้หาให้เนาะ
แต่ว่ามีผู้หาให้แล้วประหยัดอันแล้วเฮาก็มีผู้หาบ่จักแลสิหาเนาะ
แม่นแล้วนะ
ไปที่มันมื้อก็มันบ่ได้พอโล เพิ่นมาเจ้าก็สิตายแล้ว แก่แข้งแก่ขามาฮอดเฮือน
อึด คนหาอึด
อึดจังว่า คือเขาว่าแล้วคือไปหาที่ โอ้ย ไปขนาดนั้นยังบ่ได้ขาย จะอยู่ทางใด ไปถิ่มทางใดละ พอบ่โล ไปแล้ว ไปหาขุด ไปหาเก็บขี้โต๊ะ ลงเถื่อเห็นผัดต่อยโฮมไว้เล็กๆ น้อยๆ นั่นแหละ เป็นช่อมันเด้ ยังบ่จักมันไปขายอยู่นี่ นี่แต่เขาว่าบ้านใหญ่มันใหญ่ จักเฮือนไผ
เงินจากผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ลุงบอยเป็นสะพาน
มานะ เฮาบ่จัก
สะพานบุญให้แหละพี่น้อง ที่ว่าลุงบอยเอามามอบให้
ดีกว้างเลย แต่ว่าอันลุงว่า เฮ้ย จงทางนี้ ไปจงทางนี้ อันอย่าว่าหลายพี่น้องเอ้ย ว่าอันแต่เฮือนใหญ่กับอันนี้ก็ยังบ่แล้ว จังให้จงทางนี้ ทางนี้ โอ้ย จงบ่อันประตูอันเด้
นั่นแหละ
เพิ่นว่า
บ่ได้ก็บ่ เพิ่นความหมายนางบ่มี
เออ
บ่มีงบประมาณ
ความหมายนางบ่มีเงินได้เฮ็ดไปหลายทางเลยได้เงิน
เออ
ทางนั้นออก
ความหมายของนางอะนะพี่น้อง
เออ เออ เออ
อันนี้นางมันก็ยังเอาสังกะสีใส่พี่น้อง
นี่ก็ผัวเฮ็ดใส่
สังกะสีพี่น้อง
สังกะสีเฮือนเก่าตะกี้ แต่ว่า
โอเคพี่น้อง สิได้อำลาพาจาก เฮาก็หากะมา
ค่ำมาค่ำเนาะ
มาค่ำมามืด เฮาก็ยากเวียก
บ่ ก็มาแต่เว็นก็บ่เห็นนางเก่า นางไปหากินพี่น้อง คนเดียวพี่น้อง จักได้หากินจักได้
มาหากิน บัดจักนั่งกิน บัดเอาฟืนพี่น้องเอ้ย
จะได้หากิน จะหาฟืน จะได้ทุกอย่าง มาแต่เว็นก็บ่เห็นนางตัวเอาเลยพี่น้อง
แต่เฮาก็บ่ได้มาตั้งแต่เหิงแหละ เป็นเดือน เดือน 2 เดือนแหละพี่น้องเอ้ย แต่เกี่ยวข้าวพู้นแหละ จักมาก็คือว่าบ่ค่อยเห็นนี่แหละ
ลางเทื่อเพิ่นพากินไปก็บ่ได้ มีแต่กะปูพี่น้อง
แม่นแล้วนะ
นี่ก็แม่มีเอากบมาให้ก็หลายโต จะได้กินบัดแต่ละมื้อ
อันลางเทื่อก็ต้ม ต้มก็หอมแรงเหลือตัวเดียว ป่น
ป่น โอ้ เอ้ย นางกินตัวเดียว
ประหยัด
ประหยัด ลางเทื่อก็เป็นอันป่นก็ลางเทื่อก็หอมแรงกับอื่นเช้าตำ ตำต่ออีก
เอากบห้าหกโตหั่น จักสิแม่นจักมื้อบัด
โอ้ย ลางเทื่อก็ไปกินนำเขาแล้วบ่ได้กินข้าวแลงลางเทื่อ พี่น้องเอ้ย
ได้ละ
ไปที่นี่เขาเจ้าไปหากิน
ไปพี่น้อง
ไปกินหั่น
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มีเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้า